เทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกับโรงพยาบาลปัตตานี และโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี ลงพื้นที่ตามชุมชนภายในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี เพื่อตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชน เพื่อแยกผู้ป่วยออกจากชุมชนได้อย่างรวดเร็ว และเข้าสู่กระบวนการรักษา พร้อมทั้งบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่คนในชุมชน
ที่ผ่านมาเนี่ยการฉีดวัคซีนไปแล้วหลายที่หลายรอบ การการฉีดวัคซีนในระดับที่ลงไปสี่มุมเมืองและเขตชุมชนนั้น เราได้รับความร่วมมือชัดเจนเลยนะครับว่าโรงพยาบาลปัตตานีสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลธัญรักษ์ และโรงพยาบาลธัญรักษ์เนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนเหมือนกันในเรื่องของการทำเขาเรียกว่าเอาสถานที่โรงแรมมาเป็นที่พักของคนป่วยคนไข้เพราะตรงนี้วันนี้ก็ผอ.โรงพยาบาลธัญรักษ์นะฮะหมอเอ็กซ์ในนามหมอเอ็กซ์นี่ก็มามาดูแลความเรียบร้อยอะไรที่ขาดเหลือหรือว่าขาดตกบกพร่องเนี่ยคือทางเทศบาลได้จับมือกับธัญรักษ์เลยชัดเจนว่าเราทำงานเนี่ยเราป้องกันเมืองและเขตเมืองต่างๆหรือจุดอื่นที่เราช่วยอะไรได้เราช่วยกันณวันนี้ถ้าเรามีอะไรกันถ้าเราจับมือกันผมเชื่อว่าโรคต่างๆเนี่ยทีมหมอหลายๆที่ไม่ว่าโรงพยาบาลต่างๆถ้าจับมือกันแล้วแล้วก็อบทและท้องถิ่นเนี่ยทำงานด้วยกันทุกอย่างมันจะผ่านพ้นด้วยดีนะครับ
โดยที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีเนี่ยเราก็ได้มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางเทศบาลเมืองนะเพื่อให้คนของเขตเทศบาลเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดี เราก็มีการเปิดโรงพยาบาลธัญรักษ์ Southern View Hospital นะครับที่โรงแรม Southern เดิมนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยประมาณ สองร้อย เตียง ซึ่งตรงนี้นะฮะมี เอ็ม โอ ยู ก็ขอยืนยันว่าคนในเขตเทศบาลจะได้รับการดูแลนะครับ อยู่ในโรงแรมนะฮะที่เป็น Hospital อย่างดี อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะฮะทางเทศบาลเมืองที่พยายามวางทุกอย่างให้เป็นระบบเพื่อคนของเขตเมืองนะให้มีความสุขและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อนำเศรษฐกิจนำวัฒนธรรมต่างๆในบ้านเมืองเราให้เดินต่อไปได้ด้วยดีครับ
ครับก็สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับพอเราการทำงานเนี่ยนอกจากโรงพยาบาลแล้วหมอแล้วหมออดิศักดิ์งามขจรวิวัฒน์นะครับตรงนี้และข้างขวาผมนี่ก็คืออสมและประธานชุมชนซึ่งเราทำงานร่วมกันกับประธานชุมชนในเขตนี้ทุกเขตเราจะทำความก็เรียกว่าความเข้าใจและความร่วมมือจากอสมและประธานชุมชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นการทำงานณวันนี้เราทำงานโดยการจับมือทุกภาคส่วนก็ยืนยันตามที่หมออดิศักดิ์งามขจรวิวัฒน์นะครับ ได้ได้เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบทุกท่านแล้วนะครับขอบคุณครับ